ประกันรถ2บวกคุ้มครองยังไง หลายคนที่อยากทำประกันรถยนต์แต่บางทีเรารู้สึกว่าชั้นหนึ่งอะเบี้ยมันแพงไปไม่ไหววันนี้ค่ะ2บวกอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีลองมาฟังกันดูซิว่าคุ้มครองยังไงกรณีแรกค่ะกรณีรถชนรถให้ความคุ้มครองในการซ่อมเขาซ่อมเราไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดและคุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายไฟไหม้ และพิเศษนะคะ2บวกของเราค่ะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงค่ะอาทิเช่นแบตหมดนะคะมีเจ้าหน้าที่มาพ่วงแบตให้ น้ำมันหมดขึ้นมาบนท้องถนนมีคนใจดีมาช่วยเติมน้ำมันให้ 10 ลิตรแน่ และพิเศษค่ะสำหรับกรณีที่รถเสียฉุกเฉินนะคะก็จะมีรถสไลด์ค่ะมายกรถของเรายังจุดที่เสียเนี่ยกลับไปบ้านของเราได้นะซึ่งให้ระยะทางสูงสุดถึง 50 กิโลเมตรเลยค่ะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะว่า2บวกเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สำคัญค่ะเบี้ยประกันถูกมากเพียงปีละ 5,499 บาทที่สำคัญค่ะเก๋งกระบะราคาเดียวกันให้ความคุ้มครองรถที่อายุไม่เกิน 25 ปีสนใจติดต่อครูเอ๋วัชราวลีทีมงานอาจารย์แดงค่ะ